ถ้าพูดถึงคำว่าโรงแรมเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะนึกถึงคืออะไรครับ การพักผ่อนที่สะดวกสบาย บริการที่อบอุ่น หรือการเดินทางที่น่าจดจำ แต่คุณเคยคิดไหมครับว่าโรงแรมนั้นสามารถกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดได้อย่างไร วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องคนแรกแห่งอเมริกา ชายผู้สร้างโรงแรมที่ไม่ใช่แค่ที่พัก แต่เป็นกับดักที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เราอยู่กับเรื่องราวของ murder castle ปราสาทฆาตกรรม สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม white Arnuparp และนี่คือรายการ crime scent รายการที่เราจะพาคุณไปตามกลิ่นฆาตกรผ่านเหตุการณ์ฆาตกรรม เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เก่ามากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ H H.Holmes ครับ ผู้คนได้ตั้งสมญานามให้เขาว่าฆาตกรต่อเนื่องคนแรกแห่งอเมริกา และเมื่อผมได้ทำการค้นคว้าข้อมูลมาแล้วเนี่ย เรื่องราวของฆาตกรคนนี้มีหลายจุดที่น่าสนใจมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเก่งทางด้านการแพทย์ และเป็นฆาตกรที่มีหัวทางด้านการค้า และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเรื่องราวในวันนี้นั่นก็คือโรงแรมครับ ฆาตกรคนนี้เขาลงทุนสร้างโรงแรมขึ้นมาเพื่อก่อการอาชญากรรมโดยเฉพาะและเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเรื่องราวคดีฆาตกรรมในรายการ crime scent เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อศึกษาและย้ำเตือนถึงภัยใกล้ตัวที่อาจเกิดขึ้น โดยไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้นำหรือก่อให้เกิดการลอกเลียนแบบพฤติกรรมอันรุนแรงใดๆทั้งสิ้น ทางเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ และไม่สนับสนุนการยกย่องบุคคลที่เป็นอาชญากรรวมไปถึงผู้ที่เป็นภัยต่อสังคม ทั้งนี้เนื้อหาอาจมีความรุนแรงและไม่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่ถ้าหากจะต้องรับชมเพื่อเป็นกรณีศึกษาเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวในวันนี้ครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้ว เฮนรี่ โฮเวิร์ด โฮมเกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งแปดหกหนึ่ง ที่เมืองกิลแมนตัน รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่จริงๆ ชื่อเดิมของเขาไม่ใช่เฮนรี่ โฮเวิร์ด โฮมครับ ชื่อเดิมของเขานั่นก็คือ Herman Webster Mudgett เฮอร์แมนเกิดในครอบครัวที่มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนครับ ประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกอีก ห้า คน ครอบครัวของเขานั้นมีฐานะที่ค่อนข้างจะดีเลยครับ และเป็นครอบครัวที่เคร่งศาสนาเอามากๆ พ่อของเฮอร์แมนนั้นมีชื่อว่าเลวีฮอร์ตันมัดเจตครับ เขาเนี่ยเป็นชาวนาที่เคร่งครัดในการทำงานและการใช้ชีวิต เขาเป็นคนที่มีวินัยสูง และมักใช้การลงโทษทางร่างกายกับลูกๆของเขา ตัดมาดูฝั่งแม่ของเฮอร์แมนกันบ้างครับ เธอมีชื่อว่าทีโอโดตาเพทไพรส์ เธอเป็นผู้หญิงที่เคร่งศาสนาและยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนาคริสต์อย่างลึกซึ้ง เธอมักสอนให้ลูกๆรู้จักสวดมนต์และปฏิบัติตามหลักศาสนา เธอเป็นคนอ่อนโยน แต่ก็มีความคาดหวังสูงในด้านศีลธรรมและคุณธรรม จากที่เราได้เห็นชีวิตครอบครัวของเฮอร์แมนแล้วเนี่ย เรียกได้ว่ามันดูปกติมากๆเลยสำหรับคนในยุคนั้น และอะไรกันที่ทำให้หนูน้อยเฮอร์แมนได้กลายเป็นฆาตกรโหด อะไรกันที่ทำให้เขาเปลี่ยนไป ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเฮอร์แมนเป็นเด็กที่ฉลาดมากครับและมีความสนใจในเรื่องที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นและด้วยความฉลาดเกินวัยของเขาที่อาจทำให้เขามีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่ไม่เหมือนเด็กทั่วไปจึงทำให้เขาเป็นที่จับตามองและเป็นเป้าหมายในการกลั่นแกล้งครับมีอยู่วันหนึ่งครับเพื่อนๆและพี่ๆของเฮอร์แมนที่โรงเรียนได้บังคับให้เขาเข้าไปในห้องทดลองของแพทย์ในท้องถิ่นพวกมันจับเขาลากเข้าไปในห้องทดลองแห่งนั้นโดยข่มขู่และบังคับให้เขามองดูโครงกระดูกของมนุษย์ที่อยู่ภายในห้องครับผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเฮอร์แมนนั้นเขากลัวโครงกระดูกเป็นอย่างมากเลยครับเฮอร์แมนถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในห้องที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่ากลัวซึ่งทำให้เขาต้องเผชิญกับความกลัวอย่างถึงขีดสุดเขาเห็นโครงกระดูกที่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและความเงียบที่ปกคลุมในห้องทำให้ความหวาดกลัวของเขาทวีคูณมากยิ่งขึ้นในขณะที่เฮอร์แมนพยายามควบคุมความกลัวของตัวเองอยู่นั้นการมองโครงกระดูกทำให้เขาเกิดความสนใจอะไรบางอย่างเขารู้สึกทึ่งกับโครงสร้างร่างกายของมนุษย์เหตุการณ์นี้ครับไม่ได้สร้างแค่ความหวาดกลัวให้เฮอร์แมนเพียงเท่านั้นแต่มันยังจุดประกายความสนใจในเรื่องของกายวิภาคศาสตร์ในตัวของเขาและจากจุดนี้เองครับมันเลยกลายเป็นแรงบันดาลใจเพื่อให้เขาศึกษาเรื่องราวของกายวิภาคต่อในอนาคตแถมมันยังส่งผลให้เขามีมุมมองต่อมนุษย์ที่บิดเบี้ยวอีกด้วยครับ ในปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด เฮอร์แมนเขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเวอร์มอนต์ในเมืองเบอร์ลิงตันแต่ทว่าเขาเรียนได้ไม่นานเขาก็ออกครับเฮอร์แมนในวัย สิบเก้า ปีเขาได้แต่งงานกับภรรยาคนแรกเธอมีชื่อว่าคาร่าเลเวอริงทั้งสองมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนครับเขามีชื่อว่าโรเบิร์ตเลเวอริงมัตเจตหลังจากที่เขาแต่งงานเนี่ยในวัย ยี่สิบสอง ปีเขาได้ไปเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยต่อที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนหรือ University of Michigan Medical School และในช่วงเวลานั้นครับความสัมพันธ์ระหว่างเฮอร์แมนกับคาร่าก็ต้องจบลงครับเฮอร์แมนเข้าไปเรียนต่อส่วนคาร่านั้นก็กลับไปอยู่กับครอบครัวที่บ้านของเธอเธอให้เหตุผลว่าเธอไม่อยากอยู่กับเฮอร์แมนแล้วเพราะว่าเฮอร์แมนนั้นชอบใช้ความรุนแรงกับเธอครับในระหว่างที่เฮอร์แมนกำลังศึกษาอยู่ที่นี่ครับเขาไม่ได้ใช้ชื่อเฮอร์แมนอีกต่อไปเขาเริ่มมีการเปลี่ยนมาใช้ชื่อ H.H.Holmes ซะมากกว่าหลังจากนี้ผมขออนุญาตเรียกเฮอร์แมนเป็นโฮมแล้วกันนะครับโฮมเนี่ยเขาเป็นนักเรียนที่เก่งมากๆเลยครับจากปกติการเรียนแพทย์จะต้องใช้เวลาหกปีแต่โฮมกลับใช้เวลาแค่สองปีเพียงเท่านั้นในระหว่างที่เขาเรียนเนี่ยเขาจะมีอยู่วิชาหนึ่งครับที่เขาหลงใหลและชอบมันเป็นพิเศษนั่นก็คือวิชากายวิภาคศาสตร์หรือก็คือการชำแหละศพนั่นแหละครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขานำศพกลับมาเพราะต้องฝึกช่วงเวลาใกล้สอบแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับเขานำร่างของอาจารย์ใหญ่มาสะสมไว้ในห้องของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆครับเขาศึกษาและทำการทดลองกับร่างกายมนุษย์แต่ใครจะไปคิดว่านักศึกษาแพทย์หนุ่มงบน้อยที่มีรสนิยมสุดแปลกจะปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมา นั่นก็คือการหารายได้กับศพของอาจารย์ใหญ่ครับนักศึกษาแพทย์โฮมใช้ร่างไร้วิญญาณหาเงินโดยการจัดฉากว่าคนตายเหล่านี้เขียนประกันชีวิตไว้ให้กับเขาครับบางร่างเนี่ยถูกเผาจนจำรูปพรรณสันฐานไม่ได้และบางร่างเนี่ยก็ถูกทำให้หน้าเละครับจากนั้นเขาก็จะสร้างประกันชีวิตปลอมขึ้นมาโดยลงชื่อว่าตัวเองจะเป็นคนรับผลประโยชน์ทั้งหมดและเขาเนี่ยยังมีการกระจายความเสี่ยงครับโดยการที่เขาจะทำกับประกันหลายๆเจ้าด้วยกันและผลก็คือเขาเนี่ยสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในขณะที่เขายังเป็นเพียงแค่นักศึกษาแพทย์ แหมไอ้ฆาตกรคนนี้หัวการค้าจริงๆเมื่อเวลาผ่านไปโฮมสำเร็จการศึกษาด้านการแพทย์ในปี หนึ่งแปดแปดสี่ ด้วยเกียรตินิยมโดยมีความเชี่ยวชาญในกายวิภาคศาสตร์และการชำแหละศพโฮมในวัย ยี่สิบสี่ ได้ย้ายไปอยู่ในหลายเมืองด้วยกันครับทั้งนิวยอร์ก เพนซิลเวเนียแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่เมืองแห่งสายลมอย่างนครชิคาโกเมื่อเขาย้ายมาอยู่ชิคาโกเมื่อปี หนึ่งแปดแปดหก โฮมเขาได้ประจำตำแหน่งเภสัชกรในร้านขายยาของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนั่นก็คือคุณโฮตันและคุณนายโฮตันครับระหว่างที่เขาทำงานในร้านขายยาด้วยรูปลักษณ์และคุณสมบัติของเขาที่ดึงดูดสาวน้อยใหญ่เป็นระยะระยะในที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานซ้อนกับหญิงสาวในเมืองครับโดยเธอมีชื่อว่ามีต้าเบลกแนปโฮมเขาแต่งงานกับมีต้าในขณะที่เขายังไม่ได้หย่ากับคาร่าเลยด้วยซ้ำครับและสองคนนี้เขาก็ได้มีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนจากเภสัชกรที่โดนว่าจ้างเพียงสองปีเขาก็มีโอกาสเป็นเจ้าของร้านขายยาแบบงงๆครับเนื่องจากเจ้าของร้านขายยาอย่างคุณโฮตันนั้นเสียชีวิตด้วยไข้พิษและด้วยความที่คุณนายโฮตันไม่ได้มีความรู้ด้านการแพทย์เธอได้ตัดสินใจขายร้านนี้ให้โฮมในราคาถูกๆครับและแน่นอนว่าคนหน้าเงินอย่างโฮมเนี่ยก็ต้องตอบรับข้อเสนอนี้ทันทีแต่ทว่าโฮมเขาซื้อร้านขายยาแห่งนี้ด้วยวิธีการผ่อนจ่ายครับหลังจากที่โฮมได้เป็นเจ้าของร้านขายยาระยะหนึ่งอยู่ๆคุณนายโฮตันก็หายตัวไปจากเมืองอย่างไร้ร่องรอยครับเมื่อมีคนมาถามโฮมว่าเธอหายไปไหนโฮมก็จะให้คำตอบไปว่าเธอไปเยี่ยมญาติที่แคลิฟอร์เนียและน่าจะอีกนานเลยกว่าเธอจะกลับมาหรือบางทีเธออาจไม่กลับมาอีกเลยก็ได้และด้วยการหายตัวไปตรงนี้ครับทำให้การผ่อนจ่ายของโฮมนั้นเป็นโมฆะ เวลาผ่านไปไม่นานครับหลังจากที่โฮมได้มีธุรกิจร้านขายยาเป็นของตัวเองเนี่ยเขาก็ได้มีเงินเป็นก้อน เขาได้ตัดสินใจซื้อที่ดินฝั่งตรงข้ามร้านขายยาและเปลี่ยนตึกแถวธรรมดาให้กลายเป็นโรงแรมหรูครับเรามาดูทางด้านการออกแบบของโรงแรมนี้กันบ้างดีกว่าครับการออกแบบของโรงแรมแห่งนี้ครับมันจะไม่เหมือนกับโรงแรมทั่วไปที่เราเคยรู้จักมันเต็มไปด้วยห้องแปลกๆครับแล้วก็ทางลับรวมไปถึงกลไกต่างๆแต่ทั้งหมดนี้มันสร้างมาเพื่อก่ออาชญากรรมโดยเฉพาะ โดยชั้นแรกเนี่ยจะมีร้านค้าร้านขายยาร้านตัดผมร้านขายจิวเวลรี่และห้องทำงานของโฮมส่วนชั้นสองและชั้นสามเนี่ยเขาทำเป็นห้องพักของแขกที่มาใช้บริการครับแต่ถ้าว่ามันจะมีอีกชั้นหนึ่งครับที่คนภายนอกจะไม่รู้เลยว่ามันมีอยู่และนั่นก็คือชั้นใต้ดินของโรงแรมครับชั้นใต้ดินของโรงแรมแห่งนี้ครับถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสถานที่สำหรับกำจัดศพครับและการทดลองแปลกๆของโฮมส์ในห้องชั้นใต้ดินนั้นมีทั้งเตาเผาครับ ถังกรด และอุปกรณ์สำหรับชำแหละศพ ตอนนี้เรารู้โครงสร้างทั้งหมดของโรงแรมแล้วใช่ไหมครับ เรามาเจาะลึกกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละห้องพักนั้นมันมีอะไรยังไงบ้าง โรงแรมของโฮมในแต่ละห้องครับถูกออกแบบมาแทบจะไม่เหมือนกันเลยครับ แต่มีจุดประสงค์เดียวกันนั้นก็เพื่อทรมานและสังหารเหยื่อ ห้องพักหลายห้องเนี่ยถูกออกแบบให้ไม่มีหน้าต่าง เพราะเขาเนี่ยจะใช้เป็นห้องรมควันผู้ที่เข้ามาพัก ห้องบางห้องก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวครับ ทำให้แขกเนี่ยต้องไปใช้ห้องน้ำรวม แต่เมื่อแขกเดินไปที่ห้องน้ำรวม ปลายทางที่พวกเขามุ่งไปนั้นไม่ใช่ห้องน้ำอย่างที่หวังครับ แต่มันเป็นห้องปิดตายไร้ทางออก ห้องบางห้องครับก็จะมีกำแพงที่เป็นเหล็ก โฮมเนี่ยเขาได้บอกว่าห้องเหล่านี้เอาไว้ใช้ทำความอบอุ่นในช่วงหน้าหนาว แต่ทว่าความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เลยครับ แผ่นเหล็กเหล่านั้นเป็นเสมือนเครื่องมือสำหรับในการย่างสด บางห้องเนี่ยจะมีถึงสามประตูด้วยกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นประตูหลอก เมื่อแขกหรือเหยื่อเปิดประตูเข้าไปครับ ก็จะมีกับดักหนามหล่นมาทับร่างของพวกเขา ถึงแม้จะแปลกแต่มันก็มีบางห้องครับที่เหมือนโรงแรมทั่วไปอยู่ มีประตู มีหน้าต่าง แต่ทว่ามันจะมีรูเล็กๆซ่อนไว้อยู่ครับ เมื่อเหยื่อเดินเข้าไปเนี่ยประตูก็จะล็อกจากด้านนอกครับ โฮมเนี่ยเขาจะแอบส่องผ่านรูเล็กๆตรงนั้น เขาจะรอจนกว่าผู้เข้าพักคนนั้นครับนอนหมดแรงไปเรื่อยๆ เพราะว่าห้องมันออกไม่ได้ใช่ไหม จากนั้นโฮมก็จะเปิดประตูเข้ามาซ้อมครับ ทรมาน และนั่งคุยกับเหยื่อในช่วงวาระสุดท้ายว่ารู้สึกยังไง จากนั้นเขาก็จะค่อยสังหารเหยื่อครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแต่ละห้องเนี่ยมีความแตกต่างกันมากเลยครับ แต่ทุกๆห้องก็จะมีหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันอยู่ครับ นั่นก็คือระบบเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยม และแน่นอนครับจุดประสงค์นั่นก็คือเพื่อกันไม่ให้มีเสียงกรีดร้องของเหยื่อออกไปนอกอาคารครับ และประสิทธิภาพของห้องเก็บเสียงที่เขาอุตส่าห์ลงทุนนั้นก็ดีเกินคาดครับ ทำให้โรงแรมหัวมุมแห่งนี้ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงกรีดร้องทรมานของเหยื่อเลยสักคนเดียว ร่างทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นหรือตายเนี่ยจะถูกพาไปยังห้องใต้ดินที่มีเตียงวางศพเป็นจำนวนมาก ฆาตกรหนุ่มหัวการค้าคนนี้ไม่เพียงได้เงินจากค่าเช่าที่พัก หลังจากเหยื่อตายแล้วเขายังใช้ประโยชน์ได้ยันกระดูกเลยครับ โดยเขาจะนำศพเหล่านี้ครับมาเลาะกระดูกออก แล้วนำกระดูกเหล่านั้นไปฟอกขาว จากนั้นเขาก็จะนำโครงกระดูกเหล่านี้ครับมาต่อเป็นโมเดลเพื่อไปขายให้โรงเรียนแพทย์อีกทีครับ จากตรงนี้ครับทำให้เห็นว่าโฮมนั้นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะงกมากๆเลยครับ เขาฆ่าชิงทรัพย์เหยื่อยังไม่พอ แม้กระทั่งเป็นศพไปแล้ว เขายังนำไปขายได้อีก ตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนครับที่กำลังสงสัยว่าอ้าวและช่างที่ก่อสร้างโรงแรมนี้ล่ะ เขาไม่สงสัยในแบบแปลนในขณะที่สร้างเลยเหรอ ผมต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าโฮมนั้นเขาได้เตรียมแผนรับมือกับเรื่องนี้เอาไว้แล้วครับ เรื่องประหลาดเนี่ยมันเริ่มขึ้นในหมู่ผู้รับเหมา เมื่อมีคนสังเกตว่าทีมช่างที่สร้างโรงแรมผลัดกันเปลี่ยนหน้ามาทำงานไม่ซ้ำกันเลย เมื่อมีคนไปถามโฮมเนี่ยเขาก็จะให้เหตุผลว่าข้อตกลงระหว่างเขากับผู้รับเหมาเนี่ยไม่ค่อยจะลงตัว พวกช่างเหล่านั้นเนี่ยจึงทิ้งงานกลางคัน และเขาเนี่ยก็ต้องวิ่งหาทีมช่างใหม่มาสานต่อโปรเจกต์และด้วยเหตุนี้เองครับ การเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆ ทำให้แปลนทั้งหมดของโรงแรมจึงกลายเป็นปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าด้านในโรงแรมทั้งหมดซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง ยกเว้นเพียงแต่โฮมคนเดียวเท่านั้น ในระหว่างช่วงที่เขาเตรียมการอยู่นะครับ เขายังได้มีการสั่งยาสลบมาในร้านขายยาของเขาเป็นจำนวนมาก จนตัวแทนจำหน่ายเนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมเขาต้องสั่งยาสลบมาเยอะขนาดนี้ สิ่งที่โฮมให้เหตุผลกลับไปนั่นก็คือลูกค้าของเขามีความเครียดสูงครับ และหลายคนกำลังมีปัญหาเรื่องของโรคนอนไม่หลับอยู่ เรียกได้ว่าไอ้ฆาตกรคนนี้ครับมีแผนรับมือกับทุกอย่างจริงๆ ในที่สุดครับโรงแรมของโฮมก็แล้วเสร็จ โรงแรมของเขานั้นมีชื่อว่า The World Fair Hotel โรงแรมแห่งนี้สร้างเสร็จก่อนงานนิทรรศการใหญ่ที่มีชื่อว่า World Fair Chicago โดยงานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่เกี่ยวกับการครบรอบ ห้าร้อย ปีที่โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา โฮมเขาตั้งใจวางแผนสร้างโรงแรมเพื่อรองรับผู้คนทั่วโลกที่แห่มาเยือนชิคาโก และทำเลโรงแรมของเขาเนี่ยอยู่ห่างที่จัดงานเพียงแค่ สี่จุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นครับ ในช่วงเวลาหลายเดือนที่มีงาน World Expo ผู้คนจำนวนมากแวะเวียนมาใช้ห้องพักระยะสั้นของโฮม โดยเฉพาะหญิงสาวที่เดินทางคนเดียวครับ โฮมเนี่ยเขามักจะแวะไปงานนิทรรศการ และเขาก็จะชักชวนผู้หญิงที่มาเที่ยวละแวกนั้นครับให้มาพักที่โรงแรมของเขาและด้วยบุคลิกอันแสนภูมิฐานและเป็นมิตรของเขาเนี่ยทำให้หญิงสาวส่วนใหญ่วางใจและสนใจมาพักโรงแรมของเขาไม่น้อยเลยครับ แต่ถ้าว่าถ้ามีเหล่าสุภาพบุรุษแจ้งความประสงค์จะเข้าพักโรงแรมของเขาเนี่ยก็ต้องพบกับความผิดหวังไปตามๆกันครับ เพราะว่าโรงแรมก็มักจะเต็มอยู่เสมอ เพียงไม่กี่เดือนชาวชิคาโกก็ต้องพบกับเรื่องราวประหลาดจากจำนวนคนที่หายพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆครับ พ่อแม่ของหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเขียนจดหมายมาหาโฮมเพื่อถามว่าเห็นลูกสาวของเขาบ้างไหม เพราะเธอบอกว่าเธอเนี่ยจะมางาน World Expo แต่ยังไม่กลับบ้านสักที โฮมเขาก็ทำได้เพียงแสดงความเห็นใจครับ และตอบกลับไปว่าลูกสาวของพวกเขาเนี่ยเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปแล้ว และด้วยความที่มีคนหายอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ครับ และมันก็เป็นจำนวนไม่น้อยด้วย โฮมเขาก็ต้องมีการกลบเกลื่อนครับ เขาบอกกับคนในชุมชนว่าลูกจ้างของเขาหลายคนก็หายตัวไปเหมือนกัน จะเหลือก็เพียงแค่ชายร่างใหญ่ที่เป็นลูกน้องมือขวาของเขาที่กำลังเข้าบำบัดการติดสุราเรื้อรัง โดยชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเบนจามินไพเซลครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยครับ โฮมเขามักจะสังหารลูกจ้างของตัวเอง เพราะไม่อยากจะจ่ายเงินเดือนเพียงเท่านั้น แต่แค่นั้นยังไม่หมดครับ ลูกจ้างทุกคนเนี่ยจะถูกหมอโฮมบังคับให้ทำประกันชีวิต และเขียนชื่อของเขาในช่องผู้รับผลประโยชน์ เรื่องราวได้ดำเนินมาถึงช่วงที่งาน World Expo ได้สิ้นสุดลง และเมื่องานจบเนี่ยจำนวนแขกที่เข้ามาพักในโรงแรมก็เริ่มลดลงด้วยครับ แต่ตัวของโฮมนั้นไม่ยอมแพ้ต่อความซบเซา เขาได้หาวิธีอื่นๆเพื่อที่จะหาเงินอีกครับ ในระหว่างนั้นครับโฮมได้เสนอตัวเองในฐานะนักธุรกิจที่มีเสน่ห์และมีความรู้ความสามารถให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่า มินนี่วิลเลียมเธอเป็นนักแสดงปลายแถวจากบอสตันครับแต่ถ้าถามว่าทำไมหมอโฮมถึงสนใจในตัวของมินนี่น่ะเหรอนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นทายาทของตระกูลอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังครับตระกูลของเธอนั้นมีทั้งบ้านและที่ดินมากมายเลยครับในรัฐเท็กซัสเขาเนี่ยจีบมินนี่โดยการบอกว่าเขาเนี่ยมีโรงแรมและกำลังอยากจะได้เลขาส่วนตัวอยู่พอดีเลยเขาพร้อมที่จะจ่ายราคาที่สูงให้กับเธอผลที่ออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามินนี่ก็เสร็จโฮมเป็นที่เรียบร้อยครับโฮมใช้เสน่ห์ของเขาเพื่อทำให้มินนี่เนี่ยเขียนพินัยกรรมทั้งหมดมอบให้คนที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์บอนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไออเล็กซานเดอร์บอนนั้นเป็นอีกชื่อหนึ่งของ H.H.Holmes นั่นแหละครับที่เขาจะต้องมอบพินัยกรรมให้ในชื่อนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าไม่อยากให้บริษัทประกันนั้นสงสัยในตัวเขานั่นเองและตัวของมินนี่เองครับเขาก็ไม่ได้สงสัยหรือติดใจอะไรตรงนี้เลยแม้แต่น้อยครับเพราะรักผู้ชายคนนี้เอามากๆแต่ทว่ามินนี่นั้นเธอมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแนนนี่ครับตัวของแนนนี่เนี่ยเธออยู่ที่บอสตันครับและถ้าอยู่ๆมินนี่เสียชีวิตสมบัติของเธอก็ต้องถูกแบ่งให้น้องสาวด้วยและด้วยความโลภของหมอโฮมนี่แหละครับเขาเนี่ยได้ตัดสินใจเขียนจดหมายไปหาแนนนี่บอกว่าให้มาเยี่ยมพี่สาวที่โรงแรมสิเมื่อแนนนี่มาตามนัดของโฮมครับโฮมเขาได้จับแนนนี่ขังไว้ในห้องที่โรงแรมของเขาครับเขาเนี่ยใช้น้ำกรดเนี่ยสาดเข้าไปที่ตัวของแนนนี่สาดเข้าไปจนเธอเสียชีวิตเลยครับหลังจากนั้นโฮมก็ได้สังหารมินนี่พี่สาวของเขาตามไปด้วยอีกคนหนึ่งหลังจากที่เขา make sure แล้วเนี่ยว่าเขาจะได้มรดกจากตระกูลนี้จริงๆเนี่ย เขาก็ได้เผาโรงแรมของเขาเองครับจุดประสงค์นั้นก็เพื่อเอาเงินประกันอัคคีภัยจำนวนมากที่เขาได้ทำกับบริษัทประกันหลายๆแห่งเอาไว้แต่เรื่องราวรอบนี้มันไม่ได้เป็นไปตามเดิมครับบริษัทประกันพบความผิดปกติตั้งแต่ช่วงที่โฮมนั้นเขายังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ทางบริษัทประกันเนี่ยจึงตัดสินใจร่วมมือกันครับมาตรวจสอบคดีเพลิงไหม้ของโรงแรม The World Fair และสิ่งที่พวกเขาได้พบนั่นก็คือการวางเพลิงแบบผิดธรรมชาติถึงเจ็ดจุดด้วยกันและผลของเรื่องนี้ครับทำให้โฮมนั้นต้องเสียโรงแรมไปฟรีๆโดยไม่ได้เงินสักเหรียญจากการทำประกันอัคคีภัยเลย หลังจากเหตุเพลิงไหม้โรงแรมครับโฮมได้ตัดสินใจย้ายไปรัฐเท็กซัสเพื่อรับมรดกที่มินนี่ทิ้งเอาไว้โฮมเนี่ยเขาวางแผนที่จะสร้างโรงแรมใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่อยากจะให้โรงแรมแห่งใหม่เนี่ยใหญ่กว่าเดิมแต่ทว่าในระหว่างเดินทางครับเขาดันโดนตำรวจเท็กซัสจับเสียก่อนในข้อหาลักขโมยครับแต่เขาติดคุกแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นในระหว่างที่เขาติดคุกอยู่นั้นโฮมได้เจอกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามาริออนเฮดพีทโดยมาริออนเนี่ยเขาก่อคดีดังๆไว้เยอะมากครับจนต้องติดคุกถึงยี่สิบห้าปีด้วยกันไม่รู้ว่าอะไรดลใจโฮมเหมือนกันครับหรือเขาอาจจะรู้สึกว่ายอมไม่ได้ที่มาริออนเนี่ยติดคุกถึงยี่สิบห้าปีแล้วก็มีคดีดังๆมาโม้ให้เขาฟังโฮมเนี่ยก็เลยโม้กลับไปบ้างครับแต่ถ้าว่าโฮมเขาเล่าหมดเปลือกเลยตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนอยู่แล้วก็ ขโมยศพของอาจารย์ใหญ่ไปจนถึงเรื่องของโรงแรมที่เขาใช้ในการฆาตกรรมเลยครับทั้งสองคนนี้เนี่ยสนิทกันจนปรึกษาว่าถ้าเขาออกจากคุกเนี่ยเขาจะทำเหมือนเดิมครับแต่จะแกล้งว่าตัวเองนั้นตายไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นคนอื่นเพื่อเอาเงินประกันจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญและโฮมเนี่ยเขาก็ได้ไหว้วานมาริออนครับให้หาทนายเก่งๆให้เขาสักคนและถ้าแผนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันสำเร็จโฮมเขาบอกว่าเขาจะแบ่งให้มาริออนห้าร้อยเหรียญด้วยกันซึ่งไอ้เพื่อนสนิทคนเดียวในคุกคนนี้ครับยอมรับข้อเสนอของโฮมและบอกว่าข้อเสนอนี้น่าสนใจและเมื่อโฮมเขาได้ออกมาจากคุกเนี่ยเขาก็ได้เริ่มทำตามแผนที่วางไว้ทันทีครับเขาเขียนพินัยกรรมโอนเงินให้ตัวเองที่ใช้ชื่อปลอมแต่เหมือนว่าบริษัทประกันจะรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขาจึงไม่ยอมจ่ายเงินให้ครับหมอโฮมเลยต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันโดยให้เบนจามินไพเซลมือขวาของเขาแกล้งตายแทนพวกเขาเนี่ยตกลงกันว่าจะให้เบนจามินเนี่ยทำประกันชีวิตเอาไว้แล้วให้เขาเนี่ยแกล้งตายโดยโฮมเนี่ยก็จะหาศพมาที่แบบว่าคล้ายเบนจามินที่สุดเพื่อที่จะเอามาหลอกบริษัทประกันและให้เบนจามินครับย้ายไปอยู่ที่ลอนดอนก่อนจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ครอบครัวของเบนจามินครับมาชี้ตัวเพื่อเป็นการยืนยันกับประกันเบนจามินเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้ส่วนแบ่งที่เยอะกว่าโฮมครับเขาให้เหตุผลไปว่าเขาเนี่ยต้องหลบหนีไปจากสังคมตั้งพักหนึ่งเลยนะแถมเขาเนี่ยก็ยังมีสมาชิกในครอบครัวที่ต้องดูแลอีกแผนของโฮมนั้นทุกอย่างเหมือนจะดำเนินไปได้ด้วยดีครับแต่เบนจามินกลับรู้สึกว่าลังเลขึ้นมาเพราะครอบครัวของเขาต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยเบนจามินเนี่ยด้วยความกลุ้มใจครับเขาก็ได้คิดแล้วคิดอีกคิดอยู่พักหนึ่งเขาตัดสินใจขอถอนตัวครับแต่โฮมครับด้วยความอยากได้เนี่ยเขาก็เลยบอกเบนจามินไปว่าให้กลับไปคิดมาใหม่แล้วค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้เมื่อเบนจามินได้กลับมาคุยกับหมอโฮมในอีกวันหนึ่งครับเขาก็ยังคงปฏิเสธเช่นเคยครับโฮมก็บอกไปว่าไม่เป็นไรงั้นไปกินเหล้ากันดีกว่าโฮมเนี่ยอาสาที่จะเลี้ยงเหล้ากับเบนจามินครับหลายๆคนน่าจะเริ่มเดาได้ครับว่าการเลี้ยงเหล้าตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นโฮมเนี่ยได้มอมเหล้าเบนจามินครับแล้วเขาเนี่ยเอาน้ำมันเบนซินราดลงบนตัวเพื่อนของเขาแล้วเผาครับเมื่อเรื่องถึงบริษัทประกันครับพวกเขาตรวจสอบพบว่าคนตายเกี่ยวข้องกับหมอโฮมทางบริษัทก็ไม่ยอมที่จะจ่ายเงินครับโฮมเนี่ยจึงได้เอาทนายที่เพื่อนในคุกติดต่อเอาไว้ให้มาสู้คดีนี้ครับและเขายังวานให้ลูกสาวคนที่สองของเบนจามินมาชี้ศพพ่อของเขาให้แต่ก่อนที่ลูกสาวของเบนจามินจะมาชี้ตัวครับโฮมเขาได้ทำการขืนใจเด็กสาวคนนี้ก่อนครับเพื่อเป็นการแบล็กเมลและขู่ให้เด็กสาวคนนี้ยอมทำตามแต่โดยดีสุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนครับโฮมเนี่ยได้เงินก้อนใหญ่มาครับแต่จุดที่แย่มันอยู่ตรงนี้ครับเขาเนี่ยไม่ได้แบ่งให้ครอบครัวของเบนจามินตามที่สัญญากันเอาไว้และยังไม่ได้แบ่งเพื่อนในคุกที่คุยกันว่าเขาจะแบ่งให้ห้าร้อยเหรียญและเมื่อไม่ได้มีการแบ่งเงินตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยมันก็จะมีการผิดใจกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับเขาเนี่ยได้ออกอุบายหลอกครอบครัวของเบนจามินครับว่าถ้าทุกคนเนี่ยไปลอนดอนหาเบนจามินพร้อมกันเนี่ยตำรวจอาจจะสงสัยเอาได้นะเขาบอกกับครอบครัวของเบนจามินไปว่าทำอย่างนี้สิแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่ม เดินทางไปทั่วเมืองก่อนแล้วค่อยทยอยไปลอนดอนทีหลังจากนั้นโฮมก็ได้ทำเรื่องที่เลวร้ายอีกแล้วครับเขาได้เริ่มตามฆ่ากลุ่มแรกที่เป็นลูกสามคนครับซึ่งประกอบไปด้วยเด็กผู้ชายหนึ่งคนและเด็กผู้หญิงสองคนโดยการที่โฮมครับเขาเนี่ยเผาเด็กผู้ชายทั้งเป็นครับและลวงเด็กผู้หญิงสองคนให้เข้าไปอยู่ในกล่องไม้และรมควันเธอจนเธอขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุดเมื่อครอบครัวของเบนจามินกลุ่มแรกได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็วางแผนที่จะเตรียมตัวปิดปากครอบครัวของเบนจามินอีกกลุ่มหนึ่งแต่ไม่รู้ด้วยฟ้าเป็นใจหรืออะไรครับมาริออนเพื่อนนักโทษที่โดนเบี้ยวเงินห้าร้อยเหรียญเขาโกรธมากๆเลยครับเขาเนี่ยเอาแผนทั้งหมดของโฮมเล่าให้ตำรวจฟังครับทั้งเรื่องของโรงแรมเรื่องการฉ้อโกงไล่มาเลยตั้งแต่ช่วงมหาลัยยันแผนของเรื่องเบนจามินเลยครับทำให้ทางตำรวจเนี่ยไล่ตามบ้านแต่ละหลังในเท็กซัสจนเจอศพของลูกชายคนแรกของเบนจามินและตามสืบจนเจอศพของลูกสาวอีกสองคนที่บ้านแห่งหนึ่งในโตรอนโตสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับโฮมได้แต่ทางโฮมเนี่ยเขาสารภาพแค่เรื่องของการโกงเงินประกันเท่านั้นแต่ทางตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ปักใจเชื่อครับทางตำรวจเนี่ยก็ได้สืบไปเรื่อยๆครับจนพบว่านายแพทย์คนนี้ถือครองกรรมสิทธิ์โรงแรมที่ไฟไหม้ในชิคาโกจริงๆตามที่มาริออนเพื่อนนักโทษของเขาได้อ้างเอาไว้พอทางตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบที่โรงแรมเนี่ยพวกเขาก็ได้พบกับทางเดินที่ซับซ้อนเหมือนกับเขาวงกตแถมยังได้เจอเครื่องทรมานพบห้องใต้ดินที่ถูกใช้เป็นห้องชำแหละศพมีทั้งบ่อน้ำกรดที่ยังมีซากศพหลงเหลืออยู่ทั้งหมดนี้ทำให้ตำรวจสรุปได้ว่าโฮมเป็นฆาตกรอย่างแน่นอนสุดท้ายโฮมก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาได้ฆ่าคนไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดศพแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อครับเพราะช่วงเวลาที่มีงาน World Expo นั้นมีคนหายไปหลังจากเดินทางมายังชิคาโกหลายร้อยคนและบวกกับซากโครงกระดูกที่พบมีมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ร่างโดยทางตำรวจเนี่ยได้คาดการไว้ว่าน่าจะมีราวๆสองร้อยกว่ารายด้วยกันโฮมเนี่ยทำให้การสืบสวนคดีเนี่ยยากยิ่งขึ้นเพราะบางวันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยฆ่าไปเก้าคนนะพอถัดไปอีกวันครับเขาก็ได้บอกชื่อคนที่เขาฆ่าไปแต่ทว่าคนที่เขาบอกชื่อไปนั้นไม่ได้โดนฆ่าครับแต่เป็นการป่วยตายเขาเนี่ยพูดจามั่วซั่วเพื่อที่จะปั่นหัวตำรวจครับการก่อเหตุของโฮมเนี่ยสร้างความสนใจให้กับผู้คนทั่วทั้งอเมริกาเลยครับรวมไปถึงนักข่าวด้วยทีมข่าวเนี่ยได้ว่าจ้างขอให้โฮมพูดความจริงครับเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ด้วยกันและแน่นอนว่าชายที่ขี้งกอย่างโฮมเนี่ยไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนว่ากันว่าเขายอมรับสารภาพเนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปติดสินบนกับผู้คุมเพราะว่าโฮมเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาจะต้องโดนประหารชีวิตอย่างแน่นอนแต่ถึงแม้ว่าเขาจะหาวิธีเอาตัวรอดยังไงครับแต่ท้ายที่สุดหมอวิปริตคนนี้ก็โดนโทษแขวนคออยู่ดีในบันทึกเนี่ยมีการระบุว่าวันที่เขาถูกแขวนคอโฮมไม่มีทีท่ากังวลใดๆเลยครับเขาเนี่ยสงบนิ่งและแจ้งความประสงค์ครั้งสุดท้ายกับเจ้าหน้าที่ว่า ให้ขุดหลุมฝังเขาลึกสิบฟุตและจากนั้นให้ถมเขาด้วยคอนกรีตเพื่อไม่ให้ใครมาขุดศพของเขาไปชำแหละได้นั่นเองก็น่าแปลกนะครับสำหรับชายผู้ชื่นชอบชำแหละศพคนอื่นแต่ทว่ากลับกลัวว่าจะมีใครเอาร่างของเขาไปผ่าซะเองและในที่สุดโฮมเขาก็โดนประหารชีวิตครับเขากลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นคนแรกของประเทศอเมริกาเรื่องราวของเขาเนี่ยก็ได้ถูกเล่าขานต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ H.H.Holmes ในวันนี้ผมขอนิยามเลยว่าเหี้ยมบริสุทธิ์จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหักหลังเพื่อนสนิทของตัวเองได้ลงคอแต่ซ้ำร้ายเขายังข่มขืนลูกสาวของมือขวาตัวเองอีกครับผมเนี่ยไม่สามารถที่จะหาคำใดมาเปรียบเทียบกับคนคนนี้ได้จริงๆเลยครับเพราะว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่านี่ไม่ใช่คนแล้วครับและคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวในวันนี้ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับในทุกๆคอมเมนต์เนี่ยผมจะอ่านหมดเลยนะครับแล้วก็ผมเห็นคอมเมนต์ในหลายๆคอมเมนต์ที่ขอมาว่าอยากจะลองฟังคดีใหม่ๆดูบ้างอะไรทำนองนั้นเดี๋ยวผมจะลองพยายาม research มาให้นะครับแล้วถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวคดีฆาตกรรมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวคดีอาชญากรรมในคลิปต่อๆไปแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ